มาติดตามนักตบลูกยางสาวไทยของเราก็ปรับตัวเร็วทำให้การฝึกซ้อมเพื่อเตรียมลุยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกวันนี้ก็ผ่านการทดสอบแล้ว วันที่ 2 ของนักตบลูกยางสาวไทยชุดเนชั่นลีก 2025 ที่กรุงปักกิ่งก็ได้ลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ เพื่อทดสอบระบบการรับตบ Key Player ที่ปกติแล้วก็จะมีการทดสอบนะคะหรือว่าทดลอง 2 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะประเดิมนัดแรกในศึกเนชั่นลีกกับโปแลนด์ในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ รวมทั้งหมดก็ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมงเต็มหลังจากการฝึกซ้อมเฟิงคุณภรรยาโค้ชออสในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยก็เผยว่าความรู้สึกเนี่ยดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ทำหน้าที่ร่วมกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกก็ขอให้ทุกคนโชคดีทางด้านเพียวอัชราพรคงยศกัปตันทีมชาติไทยก็พอใจกับสถานที่ฝึกซ้อมที่ปักกิ่งเนี่ยดีมากและที่สำคัญก็ได้ปรับกับสภาพอากาศก่อนการแข่งขันจริงส่วนการฝึกในวันนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วก็ได้ลงเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายจนทุกคนเนี่ยเข้าแบบฝึกได้อย่างรวดเร็วเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเพียวอัชราพรค่ะ
ที่ที่เรามาซ้อมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแคมป์ของสโมสรปักกิ่งใช่ไหมคะหนูว่ามองว่าแบบเป็นสถานที่ที่ดีแล้วยิ่งยิ่งใหญ่เลยแหละแล้วแบบ เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เรามีโอกาสได้มาซ้อมที่นี่ค่ะ วันนี้ทุกคนค่อนข้างเตรียมตัวในการซ้อมค่อนข้างดีเลยค่ะถึงแม้ว่าตอนเช้า อย่างเมื่อคืนเราอาจจะมาถึงค่ำหน่อยกว่าจะได้เข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบขรุขระบ้างแต่พอตอนเช้ามาอาจารย์ออสให้เราปรับตัวด้วยการเล่นเกมแล้วพอตกเย็นมา ทุกคนค่อนข้างเตรียมตัวได้ดีแล้วก็เข้าแบบฝึกได้แบบเต็มร้อยเต็มรูปแบบ 100% ค่ะหนูรู้สึกว่าทุกคนแบบพร้อมมากกับการเตรียมตัวกับการแข่งขันค่ะ
ในขณะที่โมเมธนัชชาสุขสดค่ะก็รับว่าทีมเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างอย่างเร็วส่วนตัวก็มองว่าสภาพอากาศก็ใกล้เคียงกับประเทศไทยของเราทำให้การซ้อมของทุกคนในวันนี้เนี่ยออกมาอย่างดีมากไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางธนัชชาสุขสดค่ะ
ทีมปรับตัวได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างคล้ายประเทศไทย ตอนนี้ก็ไม่ได้หนาวมาก ไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็มีฝนคล้ายๆที่ไทย ก็รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างใกล้เคียงกัน ก็น่าจะปรับตัวได้เร็วค่ะ หนูคิดว่าสภาพร่างกายแล้วก็ความพร้อมของพวกเราแบบว่าหลังจากเดินทางมาเนาะปกติก็อาจจะมีแบบล้าบ้างตัวหนักบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าทุกคนทำได้ดีได้เต็มที่เลยค่ะ มีกระโดดลอยหรือว่าแบบ reaction อะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างเร็วหนูรู้สึกว่าทีมปรับตัวได้ค่อนข้างดีในวันแรกค่ะ
สำหรับโปรแกรมสัปดาห์ที่ 1 ของทีมสาวไทยอันดับที่ 13 ของโลกวันที่ 4 มิถุนายนนี้เวลา 14 นาฬิกาจะพบกับทีมชาติโปแลนด์ทีมอันดับ 6 ของโลกวันที่ 5 มิถุนายนเวลา 14 นาฬิกาพบกับทางเบลเยียมอันดับที่ 14 ของโลกวันที่ 6 มิถุนายนเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีจะพบกับทีมชาติตุรกีอันดับที่ 4 ของโลกและวันที่ 8 มิถุนายนเวลา 14 นาฬิกาจะพบกับทางฝรั่งเศสทีมอันดับที่ 19 ของโลก